พิเศษ เปิดบัญชีกับ Pi A แปด ทับหนึ่ง รับค่าคอมมิชชั่นเรทพิเศษ และบัตรส่วนลดกาแฟพันธุ์ไทย หนึ่งร้อย บาท พร้อมกิจกรรม Company Visit และสัมมนาเฉพาะลูกค้า Pi A แปด โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ หรือแอดไลน์ แอท พี ไอ เอ แปด
สัญญาณอันตรายอยู่แล้วครับ เพราะว่า เราพูดแบบแฟร์ๆนะ คือจริงๆนักลงทุน นักลงทุนพี่ๆน้องๆนักลงทุน วี ไอ อย่าอย่าโกรธผมแล้วกัน คือ พี่เราจะเห็นพี่ๆนักลงทุน วี ไอ หลายๆท่านเนี่ยก็ leverage นะ แล้วก็ถือหุ้น นั่นเลย แน่นเลย ไม่ขาย พอตอนนี้วอลลุ่มตลาดแบบนี้มันขายไม่ได้
อืม
ขายก็ลงขายซ้ายก็ทำร้ายตัวเอง ซื้อขวาก็ไม่มี กำลังที่จะซื้อแล้ว ถูกไหมครับ เออฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ เป็นระเบิดเวลา หุ้นบางตัวมันถูก ถ้าเป็นภาษา ที่เขาคุยกันคือ corner นั่นแหละ เพียงแต่ว่าถามว่า corner มันมีจริงหรือเปล่า มันก็แล้วแต่นะ อย่างเดลต้านี่ผมโดยส่วนตัวผมไม่ถือว่าเป็น corner นะ มันจะ corner ยังไงเดลต้ามันมันเป็นการ มันเป็นมันเป็น มันเป็นการที่ผู้เล่นของสถาบัน กับผู้เล่นของนักลงทุน เอ่อรายใหญ่ หรือผู้เล่นของ foreign เนี่ย ช่วยกันเล่น นะมันก็ไม่เหมือน corner ถ้า corner ถ้า corner แล้วกองทุนวายุภักษ์แปลว่าไปรับก้อนคอนที่เขา corner ทิ้งเหรอ ถูกไหมครับก็แปลว่า วายุภักษ์ก็ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านอย่าโทษนะถ้าว่าถ้าพูดวายุภักษ์ก็คือวายุภักษ์ก็ก็โง่มากอะที่ไปซื้อ ตอนร้อยห้าสิบสิถูกไหมแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ corner หรอกมันก็คือพูดง่ายๆคือมันเป็น
อืม
market มันมันอิงเกณฑ์แล้วอะว่า market cap มันมันล้านล้านอะฉันอยากให้ตลาดมันขึ้นฉันก็ต้องไปซื้อเดลต้าให้มันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปเออก็ ก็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 อย่างนั้นนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นระเบิดเวลาไหมมันเป็นระเบิดเวลาในแต่ละตัวอยู่แล้ว นะที่ที่จริงๆคุณก็เห็นนะล่ะว่า ตัวบางตัว มันเป็น มันมี มันมีนักลงทุนรายใหญ่หรือบางท่านก็ซ่อนอยู่อะแล้วก็ขายออกไม่ได้ และเพียงแต่ว่ามันก็ค่อยๆซึมลงซึมลงซึมลงและเพียงแต่ว่ามัน มันยังไม่ถึง trigger ของเขาแค่นั้นเองว่ามันถึง trigger ตรงไหนแค่นั้นเองอืมก็ระมัดระวังครับผมว่า
อืมอืม
มันมันมันจะมาเรื่อยๆแหละเพียงแต่ว่ามันในตัวนั้นมันยังไม่ถึงเวลาแค่นั้นเอง
ตอนเนี้ยมันอยู่ในจุดที่มันลงมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ คนที่มีของเนี่ยผมว่ามันอยู่ในจุดที่ขาตายอ่ะ คือจะจะคัดมันก็ไม่ไหวอ่ะพี่หมอวินมันมันหมูมันเยอะเกินไปอ่ะนะครับจะให้อยู่เฉยๆมันก็ร้อนรุ่มอ่ะมันก็รู้สึกแบบโอ้โหแล้วจะเอายังไงจะซื้อเพิ่มมันก็ไม่มีตังค์ไม่มีกระสุนแล้ว นะหรือจะ short ขา short จริงๆผมว่าก็เสียวเหมือนกันนะคือพอมันลงมาลึกเนี่ยมันก็แหมต่อให้เราคิดว่ามันอาจจะมีโอกาสลงแต่ว่าเราเห็นหลายครั้งเนี่ยบทมันจะเด้งมันก็มันก็เอาเรื่องนะพี่หมอวินคือตอนนี้มันอยู่ในจุดที่แบบอื้อหือหัวเลี้ยวหัวต่อแทบจะทุกสถานะทุกขาเลยอะครับ
โอ้ขานี้เป็นขาที่ยากถ้าถามผมวันนี้นะ
อืม
คุณอีกมาถามผมว่าวันนี้ เอ่อหมอวินจะ ซื้อหุ้นไหม ถามผมว่าผมก็ซื้อในบางตัวเดี๋ยวเราคุยกันว่าทำไมต้องซื้อทำไมทำไมทำไมเราทำการบ้านใน sector นี้แล้วกัน เอ่อถามว่าซื้อไหมผมทยอยซื้อบางบาง sector ค่อยๆค่อยๆนะไม่ได้ไม่ได้โหมซื้อนะ เอ่อถามว่า short short หุ้นแถวนี้เนี่ยก็ยากนะไม่ใช่ว่ามันลงมาเยอะแล้วอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะ
อืม
short ตรงนี้มันจะแบเบอร์จะชนะง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่พี่นิพนธ์บอกอ่ะ short หุ้นในขา แถวนี้ก็ไม่ง่ายเออไม่ไม่ใช่ว่า short แล้วได้ตังค์เสมอก็ก็ก็คงก็คงไม่ใช่ เออมันก็ต้อง เขาเรียกอะไรมันมันก็ต้อง balance อ่ะ ใครมีหุ้นเต็มพอร์ตร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ผมพูดอย่างเดียวคือ
อืม
มีสองทางคือซื้อยานอนหลับ มากิน หรือไม่ก็ ก็ต้องขายผ่องออกไปบ้าง แต่บางอันนี้อันนี้ผมพูดแบบไม่ผมพูดแบบ
อืม
frank frank เลยนะผมคุยเวลาผมคุยกับพี่ๆนักลงทุนรายใหญ่ด้วยกันเนี่ยผมบอก
อืมอืม
แล้วพวกเขานอนหลับกันได้ยังไงวะถือหุ้นเยอะขนาดเนี้ย บางคนเนี่ยโอ้โหปิดสมุดออกมาถือหุ้นเยอะขนาดเนี้ยมันนอนหลับกันได้ยังไงวะแบบมัน มันเงินมันหายอ่ะอย่างวันนี้อย่างวันนี้หุ้น ทางด่วนกรุงเทพเนี่ย ลงเท่าไหร่อ่ะ
อืม
วันนี้ลงเท่าไหร่ลงลงสี่สิบลงสี่สิบตังค์เนาะ โอ้โหมีมีเสียท่านหนึ่งมีสามร้อยล้านหุ้นก็โดนร้อยยี่สิบล้านนะวันเนี้ย
อืม อืม
นี่นับนี่นับเงินให้เลยนะว่าโดนเท่าไหร่อย่างเงี้ยเออก็
อืม อืม
ก็ก็ประมาณเนี้ยเออฉะนั้นมันมันก็ไม่หมูนะตรงเนี้ยอืม ซื้อคงไม่ซื้ออยู่แล้วล่ะแต่ขายก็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 ต้อง ดูดีๆครับ